จะมาดูการทำ quest ใน beta ของเกม DeFi Kingdoms นะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้เนี่ย เราสามารถเข้ามาใน beta dot defi kingdoms dot com ได้แล้วนะครับ ก็คือเข้ามาได้นานแล้วแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยที่มันเพิ่มขึ้นมาคือการไปทำ quest ตามอาชีพ ก็คือ professions ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูปุ๊บ จะมี สอง อาชีพที่ตอนนี้ทำได้แล้วก็คือ Forager กับ Fisher ส่วน Miner นั้นยังเป็น coming soon นะครับ แล้วก็ Gardener ก็ยังเป็น coming soon อยู่ วันนี้จะพาไปดูว่า แล้วก็ลองเล่นให้ดูว่าเนี่ย เล่นไออาชีพของ Forager กับ Fisher เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ผมก็มีฮีโร่อยู่ไม่เยอะ มีอยู่ สาม ตัว ถ้าคลิกตรงหน้าไอคอนเราเนี่ย มันจะสามารถไปดู My Hero ได้ อ่า มันจะมีชุดนะครับ ไม่ใช่โป๊โป๊เหมือนเมื่อกี้ มันแล้วก็เนี่ยจะบอก Stamina เรามีเท่าไหร่ เหลือ Summon อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ <coughs> ไออาชีพก็คือ คลิกไปได้ข้างหลังปุ๊บ Gardening Fishing แล้วก็เป็น Fishing นะครับ ซึ่ง ถ้าจะดูว่า stat ไหนตรงกับสายไหนเนี่ย อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนไปดูได้ ตอนนี้ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียม material ไว้ก็เลยไม่ได้ไม่นาน แต่ว่าอ่ะ แล้วก็อาชีพเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้ ไปดูอันนี้ ใน เนี่ยครับ พอสมมติไปดู อ่ะ ผิด ไปดู Fisher เพราะผมไม่มีนั่นใช่ไหม มีเนี่ย จะบอกเป็น Fisher Tom จะมาบอกเราว่า มานั่งสิแล้วก็ดื่มอะไรกันสักหน่อย วันนี้เป็นวันที่อากาศดีนะ ที่มีจะมีคนมานั่งเป็นเพื่อน แล้วก็จะเราจะได้ตกปลากันด้วยนะครับ อืม เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันมีมากินแน่นอนเลย ตอนนี้เป็น Fishing Quest Level ศูนย์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ level มันจะขึ้นยังไงนะครับ อ่ะ description I love fishing is a relaxing way to pass the time. Enjoy Gaia's bounty and earn some rewards. And some jewel too. Want to join me? Base duration ยี่สิบ second อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าทุกครั้งที่เล่นหนึ่ง หนึ่งรอบเนี่ย จะใช้ ยี่สิบ วินาที แล้วเราส่งได้ทีนึงอ่ะ ไม่ใช่ส่งได้ทีละตัวนะครับ ส่งได้มากสุดถึงทีละ หก ตัวฮีโร่ เพราะฉะนั้น Stamina เรามีอยู่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ถ้าตรงสายเนี่ย อาชีพตรงเนี่ย มันจะใช้ มันจะใช้ Stamina แค่ ห้า เต็ม ยี่สิบห้า ก็แปลว่าได้ส่งได้ ห้ารอบ หนึ่ง ตัวคูณ ยี่สิบ วิก็คือ หนึ่งร้อย วิ ถ้าเราส่งไป หก ตัว ก็คูณไปนะครับ หกร้อย วินาที แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อ่ะ fishing เลือกไปเลยหกตัว เนี่ยแล้วมี professional professional profession fishing อยู่สองตัวใส่ไป อันเนี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันเราจะผมจะสามารถเล่นได้ห้ารอบทันที แต่ถ้าใส่เพิ่มไปอีกตัวเนี่ย อันนี้มันเจ็ด stamina ใช่ไหม stamina มีแค่ยี่สิบห้าจะเล่นได้แค่สามรอบ มันก็จะกลายเป็นทั้งสามตัวที่ส่งไปเล่นได้แค่สามรอบ เพราะฉะนั้นผมจะเอา fishing ไปเล่นอันนี้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นอาชีพ gardening ผมจะส่งไป foraging โอเค continue อ่ะเลือกมาแค่สอง แล้วก็ใช้เท่าไหร่ นี่ใช้เวลาเท่านี้ ลองคำนวณดูว่าถูกตามที่คิดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ใช้สองตัว สองตัวคูณห้ารอบเป็นสิบตัวนะครับ สิบตัวคูณยี่สิบวิ เป็นสองร้อยวิ สองร้อยวิมันไม่ถึงสี่ ไม่ถึงสี่นาที แต่มันคิดเรา ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ เอออันนี้แปลว่าอะไร อาจจะแปลว่าการคำนวณวินาทีเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับไอ้เลเวลหรือว่าความแรของตัวหรือว่า อันนั้นด้วยเขาเรียกอะไร ไอ้ stat นะครับ ไม่เป็นไร ช่างมัน ส่งไปเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าส่งไปหลายๆชุดก็ได้ แก๊สของ Harmony Chain เนี่ย ที่ผมไปเจอมา ใช้หนึ่งกวีก็ยังผ่าน เดี๋ยวลองทำให้ดูเลย เพราะว่าใช้แค่หนึ่งก็ไม่เคยไม่เคยไม่ผ่านนะครับ ของผมเป็น Hardware Wallet อ่ะ คลิกคลิกคลิกก่อน อันนี้ยังไม่มีอะไรมาก แค่เหมือนลองเล่นให้ดู เพราะว่าก็เพิ่งลองเล่นเหมือนกัน แล้วก็วันนี้มันเป็นวันแรก ดูชาวบ้านเขาเล่นได้ของนู้นนี่เยอะไปเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวพอ approve อะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะ pause วิดีโอไว้แล้วก็กลับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะให้ดูว่าจ่ายแค่หนึ่งเนี่ย มันก็ผ่านนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดแก๊สได้เยอะเลย ก็จะบอกว่างกก็งกอะครับ แต่ว่าจ่ายสิบจ่ายยี่สิบไปเนี่ย บางที MetaMask มันก็เหมือนจะโกงเรา ไม่ <laughs> ไม่ใช่โกง มันก็ตั้งมาให้มัน approve เร็วๆใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ไปแข่งกับใคร เราไม่ได้ไปกดแย่งแพ็ค เราก็จ่ายแค่หนึ่งไปก็รอสัก สิบยี่สิบ วิได้เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้มัน active quest อันนี้เราก็ออกไปแล้วก็ไปส่งคนไปหาของได้ อ่ะ เลือกตัวไม่ตรงอาชีพ บางคนก็คิดว่าถ้าเลือกตัวไม่ตรงอาชีพเนี่ย ส่งไปหาน้ำพุ ส่งไปน้ำพุแล้วก็ไปหาของเหมือนเดิมดีไหมก็ก็ได้นะครับ ก็ผมก็ไปดูวิดีโอของคุณทูนูสมาก็เขาก็บอกอย่างนั้น แต่ว่า อยากลองก็ขอ อยากมีอะไรติดไม้ติดมือหน่อย ส่งไปน้ำพุก็ใช่ว่าจะมีของติดมือกลับมาตลอด บางทีก็ได้แค่ experience มาก็ ถือว่าน้อยกว่า แต่ว่าค่าแก๊สประหยัดกว่า เพราะค่าแก๊สอันนี้มันศูนย์จุด มันเก้า เก้าแสนใช่ไหม อันนั้นมัน อ๋อ แต่นั้นมันสองอันเนาะ มันสี่หมื่นประมาณห้าหมื่นกับหกหมื่น เฮ้ย ห้าแสนกับหกแสน เราหารหารสิบไป อย่างน้อยคลิปนี้ถ้าไม่ได้สอนอะไรก็สอนให้รู้ว่า จ่ายค่าแก๊สหนึ่งกวีก็ได้ เอาไปแค่นี้ก็พอ <laughs> อ่ะ เนี่ยหน้าของ beta กับของแอป DeFi Kingdom มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมผ่านละ หนึ่งนาที รอไปเลยแล้วกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุด มันจะมีทั้ง Jewel มีทั้ง Go มีทั้ง Inventory Go ผมยังไม่มีเลยใช่ไหม แต่ว่าเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามี tier เท่าไหร่ เราต้องไปแบบ add เพิ่มใน MetaMask เองใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ มันมี Inventory ให้ดูแล้ว แล้วต่อไปหาของอะไร ยังไม่ได้เพิ่มด้วยอ่ะ ต่อไปหาของอะไรของก็จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมด <coughs> เราก็มาไล่ดูได้ <coughs> เวลาหนึ่งนาทีโม้อะไรดี ไม่มีอะไรให้โม้ เนี่ยไปดูได้ Active Quest มีอะไรบ้าง <coughs> สิบเก้า วิ รอไปแล้วกัน เป็นตัวเดียวที่เป็น Uncommon นะครับ มี Uncommon อยู่ตัวเดียว ก่อนหน้านี้ที่มันจะมีความแตกต่างกันทาง ว่าใช้ Stamina ไม่เท่ากันเนี่ย ระหว่างตรงอาชีพกับไม่ตรงอาชีพเนี่ย เขาบอกว่าถ้าตรงอาชีพมันจะได้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เอา stat stat ที่ตรงเนี่ยไปบวก สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็จะได้ของที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้แล้ว ก็ ง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น เพราะว่า stat เนี่ยเราก็ยังไม่รู้มันคำนวณยังไงเนาะ แล้วก็ ใช้ stamina เนี่ยเห็นผลแน่นอน ค่าแก๊สพอสมควรนะครับ อันนี้แค่สามรอบด้วยนะ ถ้าห้ารอบอาจจะแก๊สเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นส่งไปตัวเดียวเนี่ย ไม่คุ้มอ่ะ น่าจะส่งแบบ แต่ว่า ได้ของเยอะแล้วเนี่ย experience ต่ำสุดของ ไอ้น้ำตกเนี่ย มันได้ห้าใช่ไหม เพราะว่าครั้งละหนึ่ง แต่อันเนี้ย experience ได้ห้าสิบสอง แล้วก็ foraging skill increase by สามเนี่ย ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็ของพวกเนี้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ต่อไปมันจะไปขายได้ นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอันไหนคือหายากหาง่าย รวมๆไว้ก่อน ระหว่างที่รอ แก๊งนี้ไปตกปลาเหลืออีกหนึ่งนาที จะขอไปแอบดูว่าชาวบ้านเขาได้อะไรมาบ้าง อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับ ก็แอบดูเขาก่อน เนี่ยอันนี้ตกปลากับหาของ ปลาก็เท่ดีนะครับ นี่ปลาน้ำลึก อันนี้ปลาใส่หมวก เอ้ย หมวกชุดเกราะ ของชาวบ้านเนาะ แสดงว่าอันนี้หาง่ายสุด เพราะเมื่อกี้ผมก็ได้มาสอง คนอื่นก็มีเยอะแยะเหมือนกัน นี่ เห็นไหม ได้ experience เยอะมาก แล้วก็ได้ของทุกอัน แต่ว่าของอันไหนดีเนี่ยยังยังไม่แน่ใจนะครับ อืม ถ้าแบบส่งไปหลายๆชุดเนี่ย ก็รู้เลยว่านั่น สิบสอง นาทีนี่ส่งไปยังไงเนี่ย หรือว่ามันต้องรอจบทีละชุดก่อนแล้วค่อยนั่น จบชุดนี้ปุ๊บมาต่อชุดนี้ จบชุดนี้ปุ๊บมาต่อชุดนี้ เพราะอันนี้ หกตัวสิบกว่านาทีใช่ไหม แล้วสิบนาทีปุ๊บก็อีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาที อ่ะถูกต้องละ มันไปได้ทีละชุดนะครับ คนอื่นฮีโร่เยอะจังเลย อิจฉาจังเลย เนี่ย เห็นไหม experience น่าจะห้า stamina มันเยอะมาก เฮ้ยห้ารอบ ได้ tier ได้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะของดีนะเนี่ย เหมือนเป็น rune มี sand เข้ามาด้วย ว่า อืม นี่เป็น rune แล้วก็ไอ้หญ้านี่มันได้กันทุกคน ได้ทุกรอบ แต่เมื่อกี้ได้มาสองอันนี้แปลว่าปัญญากระจอก อ่ะ ถ้าปลา basic ทุกคนจะได้ปลาตัวนี้ แล้วก็เป็นปลายากๆไปอีก เรามาดูกันว่าผมจะได้ปลาอะไรนะครับ อ่ะ พอละ แอบสองคนอื่นพอละ ดูซิว่ามันเป็นหนึ่งกว่าหรือเปล่า ค่าแก๊ส สามนะครับ มากกว่าเดิม เยอะเลย มากกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้หนึ่งตัวใช้แค่หนึ่ง นี่ขนาดหนึ่งในสิบนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบเอาวิดีโอนี้ไปแชร์แล้ว ไม่งั้นทุกคนเสียค่าแก๊สบานเลย เลเวลศูนย์อยู่นะครับ อันนี้เป็นพ่อลูกกันนะครับ หรือว่าแม่ลูก โอ้ นี่ ได้อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวที่หาได้ง่ายๆ ใครๆก็มี แล้วก็ตัวนี้น่าจะหาง่ายเหมือนกัน ได้มาเหมือนกัน Connection to magic don't go toward the light เป็น Knight of the Lake นะครับ Scale are hard as hard as armor เดาเลยว่าตัวนี้เอาไปทำชุดเกราะ แปลว่าสามตัวนี้กับสามตัวนี้นี่ได้มาแทบจะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าตัวนี้ได้มาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แต่ว่าสามตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่หายากนะครับ อันนี้จะแบบไปทำอุปกรณ์ที่เอาไว้ให้เป็นเจ้านักเวทมนต์ใช้นะครับ เพราะมันแบบมี connection to magic ส่วนอันนี้ sell for weight in gold but mostly hot air อืม เอาไปขายเป็นทองได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย มันเหมือนปลาปักเป้าอะ เป่าลมให้มันฟองฟูไว้ แต่ว่าความจริงน้ำหนักไม่มีนะครับ อ่ะ ของที่ได้มาแล้วไปไหน น่าจะอยู่ในนี้ อ่า นี่มันจะอยู่ในนี้หมดเลย โอเค ก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ แล้วก็เอาไปทำเป็นหน้าปก ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูจนจบ ก็อันนี้ไม่มีอะไร ทำให้ไปตกปลาให้ดูเฉยๆ หวังว่าทุกคนจะไปลองเล่นดูนะครับ อย่าลืม beta dot defi kingdoms dot com แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ไปอยู่ใน Telegram โฆษณา Telegram อีกทีนึง เป็น Telegram DeFi Kingdom DeFi เว้นวรรค Kingdom ขีด Thailand นะครับ ในนี้มีคนช่วยกันเยอะมากๆเลย แล้วก็มียูทูบเบอร์คุณ Two Noobs ด้วย แล้วก็ไอมีคนที่แบบฮีโร่เป็นสิบสิบตัวเนี่ยก็มาช่วยๆกัน แล้วก็มาดูกันว่าของใครได้อะไรบ้าง แล้วก็อาจจะมีแบบแลกของกันอะไรอย่างนี้ก็ดีด้วย ขอบคุณครับ